สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม ไตรมาส สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนรวม หกร้อยสามสิบสาม คน จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบหลักสูตรรวม ห้าสิบห้า คน การประเมินเพื่อเทียบระดับการศึกษาและการเทียบอวนความรู้และประสบการณ์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนรวม เจ็ด คน จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบหลักสูตรรวม หก คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลุ่มเป้าหมาย สี่ร้อยห้าสิบสอง คน ดำเนินการได้ สี่ร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รางวัลที่ได้รับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดร้องเพลงกศน.ประเภทบุคลากรกศน.รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ประเภทนักศึกษากศน.รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวด เอ็น เอฟ อี Star Talent การศึกษาต่อเนื่อง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมาย หกสิบสอง คน ดำเนินการได้ หกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย สามสิบ คน ดำเนินการได้ สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมาย สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มเป้าหมาย สี่สิบเก้า คน ดำเนินการได้ ห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาตามอัธยาศัย โครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย สองพันหกร้อยสามสิบห้า คน ดำเนินการได้ หกพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย สิบห้า แห่ง ดำเนินการได้ สิบห้า แห่ง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การพัฒนากศน.ตำบล เป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชน ห้า ดี พรีเมียม เป้าหมาย ห้า แห่ง ดำเนินการได้ ห้า แห่ง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย งานนโยบาย โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมาย ห้าร้อยห้าสิบ คน ดำเนินการได้ ห้าร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย งานบุคลากร โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร กศน.กลุ่มเป้าหมาย สิบสาม คน ดำเนินการได้ สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย รางวัลที่ได้รับ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ข้าราชการครูดีเด่น บรรณารักษ์และบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ครูศูนย์การเรียนชุมชนดีเด่น ภาคีเครือข่ายผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น งานประชาสัมพันธ์ สถิติการรายงานข่าวผ่านระบบ พี อาร์ โอ นี่ กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม เดือนกรกฎาคม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ข่าว เดือนสิงหาคม จำนวน หกสิบสี่ ข่าว สถิติข่าวใน โอนี่ พี อาร์ ดอท คอม อันดับข่าวที่ถูกเปิดอ่านมากที่สุดของประเทศ ผลงานดีเด่น Best Practice ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองระดับพื้นที่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ เครื่องให้อาหารสัตว์พลังงานแสงอาทิตย์ รุ่นกระตาก สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันสอง ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานกระถางเพาะกล้าจากเศษวัสดุธรรมชาติ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ได้รับรางวัลขวัญใจกรรมการ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานกระถางเพาะกล้าจากเศษวัสดุธรรมชาติ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ สถาบันกศน.ภาคเหนือ ชื่อผลงาน ระบบจัดการเรียนรู้ออนไลน์ครบวงจร กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม วิชาสุขศึกษา พลศึกษา ทช สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชื่อผลงาน ระบบจัดการเรียนรู้ออนไลน์ครบวงจร กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม วิชาคณิตศาสตร์ พค หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ณ สถาบันกศน.ภาคเหนือ ชื่อผลงาน ระบบจัดการเรียนรู้ออนไลน์ครบวงจร กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม หลักสูตรการเปิดร้านค้าออนไลน์ ชื่อผลงาน ระบบจัดการเรียนรู้ออนไลน์ครบวงจร กศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม หลักสูตรการทำน้ำชาหมักคอมบูชา